นิทานไทย
เจ้าหญิงผู้มียาพิษ
เจ้าหญิงงานต่อไปของท่านมาถึงแล้ว คราวนี้ข้าต้องไปที่ไหนอีก สู่อาณาจักรชายวูดไปหาเจ้าชายลีโอ
แม้ว่าเธอจะมาเกิดในโลกนี้เพื่อเป็นอาวุธ แต่เจ้าหญิงเซอร์ฟิน่า กลับลังเลเป็นครั้งแรก
เอาละเตรียมคาราวานให้ข้า
ในอาณาจักรที่ห่างไกลจากชายวูด เซอร์พิน่าเกิดมาในความมืด พ่อของเธอเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความปราณี มองเธอไม่ใช่ลูกสาวแต่เป็นอาวุธตั้งแต่ลมหายใจแรก พิษร้ายก็กลายเป็นชะตากรรมของเธอ เจ้าหญิงเซอร์พิน่าเติบโตมาด้วยอาหารที่มีพิษ เธอมีภูมิคุ้มกันต่ออันตราย แต่เล็บของเธอกลับมีความลับอันร้ายแรงซ่อนอยู่ นั่นคือการสัมผัสเพียงครั้งเดียวทำให้หลับไหลไปชั่วนิรันดร์ ผู้คนจำนวนมากถูกสังเวยในการทดลอง จนในที่สุดก็ได้ถุงมือที่สมบูรณ์แบบ
ข้าทำมันเหรอ
เพื่อประโยชน์ของอาณาจักรเรา ลูกรัก ตอนนี้เจ้าพร้อมแล้ว โลกจะเกรงกลัวเจ้าอย่างที่มันควรจะเป็น
ค่ะท่านพ่อ
ภารกิจต่อไปของเจ้าสำคัญมากเซอร์พินา เจ้าชายลีโอแห่งชายวูดแข็งแกร่งเกินไป เขาต้องถูกกำจัด
ท่านพ่อข้าเคยได้ยินเรื่องราวของเจ้าชายลีโอ เขาเป็นคนดีไม่ใช่หรือ ถ้าเราสามารถเจรจาเงื่อนไขบางอย่างได้
เจรจาเหรอเซอร์พิน่าเจ้าอยากให้ข้าขอร้องอย่างนั้นเหรอนั่นไม่ใช่วิธีดูแลอาณาจักรของเจ้า เจ้าจะรู้เองเมื่อได้เป็นผู้นำ จงจำเอาไว้ว่าเจ้าเป็นทายาทเพียงคนเดียวของข้า นี่คือโชคชะตาของเจ้า
ค่ะท่านพ่อ
แผนการนั้นเรียบง่าย เซอร์พิน่าจะปลอมตัวผูกมิตรกับเจ้าชายลีโอ เพื่อเรียนรู้กลยุทธ์ของเขา และเมื่อถึงเวลาอันสมควร เธอจะปลดปล่อยพิษของเธอ ยินดีต้อนรับสู่ชายวูดเลดี้เมอร่าขออภัยที่ทำให้แปลกใจเพราะการได้พบผู้หญิงที่มีความสามารถพิเศษนั้นหายากมาก การที่ท่านมาที่นี่ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และข้ารู้สึกยินดียิ่งนักที่ได้รู้จักท่าน
ท่านเป็นเจ้าชายที่ใจดีมากที่ต้อนรับข้าเองกับมือ
<laughs> ข้ายอมรับว่าแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวก็คือข้าอยากเห็นสมบัติล้ำค่าที่ท่านพกติดตัวมาด้วย เจ้าชายลีโอไม่รู้ว่าสมบัติล้ำค่าที่เซอร์พิน่าพกติดตัวมาทั้งหมด ถูกขโมยมาจากคนที่เธอทำให้หลับไหลชั่วนิรันดร์ การเป็นพ่อค้าคือเครื่องพรางตัวที่ดีที่สุดสำหรับเธอ แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นภายใต้ตัวของเธอต่างจากอาณาจักรอื่นๆ ชายวูดมีความอบอุ่นที่เซอร์พิน่าไม่เคยพบมาก่อน เธอรู้ว่าความใจดีนี้ออกมาจากใจของผู้นำที่มีความเมตตากรุณาอย่างแท้จริงเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ แม้จะไม่รู้ตัว เซอร์พิน่าก็สนิทสนมกับลีโอมากขึ้น ทุกครั้งที่เธอพยายามจดจ่อกับงานและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา เธอสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดที่สุด และละเลยหัวข้อที่กำลังพูดถึงไปโดยสิ้นเชิง ราชอาณาจักรชายวูดมีสนธิสัญญาการค้ากับหลายประเทศ
ท่านมีกระที่แก้มขวา
อะไรนะ
ท่านมีกระนะ ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรพูดขัดเช่นนั้น
ไม่เป็นไร ใช่แล้วข้ามีกระหวังว่าท่านคงจะไม่รังเกียจ
ไม่แน่นอนเลย คือมันปกติอะอ่อนโยนและสวยงาม
ข้ามีกระอัลเบิร์ตเจ้ารู้ไหม ใช่พะยะค่ะ ข้ารู้ตั้งแต่ท่านยังเป็นทารก แล้วมันสวยไหม เจ้าเห็นด้วยหรือเปล่า ขอรับท่าน แต่พ่อของเซอร์พิน่ารู้ว่าจะต้องมีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงส่งคนที่ดีที่สุดไปเฝ้าดูและรายงาน ข้าว่าแล้ว นางกำลังอ่อนแอลง พรุ่งนี้เจ้าชายลีโอจะจัดงานเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกสาวของข้า พรุ่งนี้เขาจะได้กินอาหารมื้อสุดท้าย มันเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่มาก เจ้าชายลีโอทำผลงานได้เกินความคาดหวังของเขาจริงๆ
ท่านใจดีเกินไปนะเจ้าชาย
ท่านเป็นแขกที่ทรงคุณค่าของข้าเมอร์ล่า แม้ว่านั่นจะไม่ใช่ชื่อของเธอ แต่ในขณะนั้นเซอร์พิน่าก็อยากให้เป็นชื่อนั้น เธอขอตัวและก้าวออกไปที่ระเบียง
ข้าไม่เข้าใจเลยอะตลอดชีวิต ที่ผ่านมาข้าถูกใช้เป็นอาวุธแต่ว่าครั้งนี้ข้าอยากเป็นมากกว่านั้น ข้าอยากเป็นคน ข้าไม่อยากเป็นเซอร์พิน่า
ทันใดนั้นก็มีเสียงวุ่นวายดังขึ้นในงานปาร์ตี้เซอร์พิน่ารีบวิ่งเข้าไปและพบว่าแขกและเจ้าชาย กำลังทำสงครามกับผู้คนในอาณาจักรของพ่อเธอ เซอร์พิน่าจำเชือกได้ เชือกนั้นจุ่มอยู่ในยาพิษและหากเชือกนั้นไปโดนเจ้าชายเธอรู้ว่าเจ้าชายจะไม่รอด ขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะโจมตีเจ้าชายเซอร์พิน่าก็เข้ามาขัดขวางและรับการโจมตีโดยไม่ลังเล
เจ้ากล้าได้ยังไง
เธอใช้การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแต่ตัวผู้โจมตี และเขาก็ล้มลง
โอ้ โอ้ตายแล้ว พวกเจ้าทุกคนจะต้องออกจากอาณาจักรนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปบอกพ่อข้าว่าเจ้าชายลีโอและอาณาจักรชายวุฒจะไม่มีวันถูกทำร้าย เจ้าชายลีโอ
เมอล่า ถ้ามันเป็นชื่อเจ้าจริงๆเจ้าควรไปได้แล้ว ไม่มีอะไรจะต้องพูดอีก เซอร์พิน่าเดินเข้าไปในความมืดเธอตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่กลับบ้านอีก เธอไม่ได้เกลียดเจ้าชายที่หันหลังให้เธอ เธอจะโทษเขาได้อย่างไร
สวัสดี เจ้าคือเจ้าหญิงมีพิษใช่ไหม ไง ฉันชื่อเฟอร์รี่ นางฟ้าแห่งบ่อน้ำลึกลับ
แง่ล่ะ ว่าเหล่าผู้ลึกลับ รู้จักข้าในฐานะเจ้าหญิงมีพิษเท่านั้น
นั่นน่ะ คือสิ่งที่ท่านสร้างมาตลอดชีวิต เราสร้างตัวตนของตัวเราเอง แต่ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่ นี่คือน้ำแห่งนักเวท มันจะล้างพิษของท่าน
อะไรนะ มีวิธีแก้พิษของข้าหรือ
<laughs> สิ่งอันตรายทั้งหลายบนโลกนี้มีวิธีแก้เพคะเจ้าหญิง
เจ้าหญิงผู้มีพิษ ยิ้มออกมาครั้งแรกในชีวิตของเธอ
ข้าสามารถคืนชีพคนเหล่านั้นที่ข้าทำให้หลับได้
ท่านทำเองได้เลยนะรู้ไหม
เซอร์พิน่ากลืนน้ำลายแล้วเดินไปที่บ่อน้ำ เธอถอดถุงมือ และจุ่มมือลงไปในบ่อน้ำ น้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อเธอเห็นว่าเล็บสีเขียวกลับมาเป็นปกติ และดวงตาเองก็เช่นกัน
ข้าบอกท่านแล้วไง มันทำได้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถรักษาหัวใจที่แตกสลายของท่านได้
ด้วยความช่วยเหลือจากเวทมนต์เจ้าหญิงได้เดินทางไปยังทุกซอกทุกมุมของโลก เพื่อช่วยฟื้นคืนชีวิตให้กับทุกคนที่เธอสั่งให้หลับไหลชั่วนิรันดร์หากแค่นั้นยังไม่พอ
เจ้าชายลีโอ
ข้าคงไม่สบายแน่ถึงได้ตกหลุมรักคนที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าข้า
ข้าจะไม่มีวันให้อภัยตัวเอง
เจ้าชายลีโอจับเซอร์พีนาและจูบมือของเธอ เขาภูมิใจในตัวเธอ ส่วนพ่อของเธอ กษัตริย์กลับได้รับการลงโทษอันแสนหวาน เนื่องจากอาณาจักรของเขาคือสิ่งที่เขารักที่สุด เขาจึงต้องถูกขังไว้ในอาณาจักรอันล้ำค่าของตนเองโดดเดี่ยวไปตลอดชีวิตอันเหลืออยู่ของเขา